เรื่องมันมีอยู่ว่าผมได้ไปดูหนังเรื่อง Five Nights at Freddy's มานะครับ แล้วผมก็รู้สึกว่ามันสนุกมาก แล้วผมก็อินกับมันมากเลยนะครับ ผมก็เลยลองมา search หาเกม Five Nights at Freddy's ใน Roblox นะครับว่ามันมีเกมอะไรบ้างครับ ซึ่งมีเกมมากมายมหาศาลเลยจนผมได้มาเจอแมปนี้ครับ Forgotten Memory นะครับผม ซึ่งมีรูปเจ้าหมีนะครับบอนนี่ เอ้ย ชื่ออะไรวะเฟรดดี้นะครับผม อยู่ที่หน้าโลโก้เลยแล้วและเกมนี้ได้คะแนนถึง 94% นะครับ มาดูกันว่ามันจะสนุกแค่ไหนนะครับ ไปดูกัน เริ่มมีอะไรผมซื้อด้วยเนี่ย แล้วผมก็ไม่มีตังค์สักบาทนะครับผม แล้วก็ไม่เอาอะไรไปแล้วกันนะ <chuckles> เพราะไม่มีตังค์ซื้อ และแมปที่ผมเลือกมาก็คือ Pizzeria หรือว่าร้านพิซซ่านั่นเองนะครับผม อุ๊ย มันมานู่นแล้ว ไอ้เจ้าหุ่นปีศาจบอนนี่ปะเนี่ย เจ้านี่ชื่อเฟรดดี้หรือบอนนี่ เฟรดดี้ บอนนี่ <chuckles> จำชื่อสลับกันไปหมดแล้ว ก็จำชื่อตัวไหนไม่ได้สักตัวเลยนะครับ จำได้แต่เจ้าไก่พิก้า ซึ่งไม่เห็นมันโผล่มา เราต้องซ่อม generator นะครับ ดึงคันโยกแล้วก็ไปที่ terminal เพื่อออกไปจากที่นี่นั่นเอง โอเค ไม่น่าจะเป็นงานยากสำหรับเราใช่ไหม <chuckles> ใช่ไหมนี่ อุ๊ย เสียงมันเดินอยู่แถวนี้ เฮ้ย ตรงนี้มีให้พลิกล็อกอะไรด้วย อุ๊ย มานี่แล้วอะ มาแล้ว มาแล้ว อุ้ย มีตู้ให้ซ่อน เกือบไปแล้วไม่เลิกอุ้ย วิ่งใส่อย่างนั้นเลยโห ใจเย็นๆนะ เจ้าหมี ไปไหนแล้ว ไปที่อื่นแล้วใช่ไหมเนี่ย เตรียมไปที่อื่นแล้ว
โอเค
เดี๋ยวผมมาพลิกล็อกตรงนี้ ทำยังไงอ่ะ แล้วกดตรงนี้ตรงสีเขียวใช่ไหม ปึ๊บ เรียบร้อย มีรหัส เมื่อกี้มีรหัส ตัว C แล้วก็มี นี่ไงคันโยก <chuckles> มองงงอะไร เหมือนงงอะไรสักอย่าง ปึ๊บ เรียบร้อย เดินมาหรือเปล่า มันเดินมาตรงนี้ ซ่อนหลังประตูมันจะเห็นเราไหม เมื่อกี้แสงสีฟ้าๆ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ เราต้องเปิดคันโยก 3 อันนะครับ แล้วก็เปิด generator 4 อัน
Okay.
อุ๊ย ตัวสีแดงได้ไงอ่ะ ต้องเปิดคันโยก 3 อันเพื่อ เอ้ย มันโดนสีแดง พูดไม่จบสักที เพื่อไปที่ห้อง arcade หรือว่าห้องเกม แล้วก็เปิด generator 4 อันเพื่อเปิดไฟใช่ไหม ดึง เรียบร้อย จะมีรหัสเป็นตัว J แล้วก็มีโน้ต ซึ่งเราไม่อ่านนะครับผม <chuckles> เราจะไม่อ่านโน้ต เพราะเรารู้อยู่แล้วว่ามันคือหุ่นยนต์ที่มีผีสิง ทุกคนครับผมหลงทาง <chuckles> ผมหลงทางอีกแล้ว เสียงใกล้อยู่นะ นั่นไง ใครมันฮืนฮาดฮืนฮาดอยู่วะ โอ้ยตัวอะไรอ่ะ ซ่อนอยู่ข้างในนั้นได้ไง ห้องมันล็อกอยู่พี่เข้าไปได้ไงครับ ประตู มันคืออะไรวะเนี่ย ซ่อนก่อนซ่อนก่อน ซ่อนก่อนนะ ไม่หายใจฮืดฮาดฮืดฮาดอยู่ข้างๆเลย มาหายใจรดต้นคอกันอย่างนี้ได้อย่างไร ฮะ ทำไมมันจะไม่คิดจะไปที่อื่นเลยเหรอ ไปได้แล้ว มีรหัสตัว Z แล้วก็มีคันโยก โอเคครับห้อง arcade เปิดให้บริการเรียบร้อยแล้ว ห้อง arcade ห้อง arcade นี่เหรอ อ๋อไม่ใช่นี่หว่านี่ห้องอะไร อันนี้ ไม่มีอะไรเนาะนี่อะไรเนี่ย generator เราต้องกดให้ตรงกับช่องสีดำ
โอเค
แต่เสียงมันมาแล้ว เสียงมันมาแล้ว มันอยู่ไหนวะ นั่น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  ไปก่อน นี่มาตรงนี้ อ๋อมีอีกตัวหนึ่ง มีอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนั้นน่ะ ขอดูหน่อย มาไปทางนู้นเราก็มาทางนี้แทนแล้วกัน มี generator ตรงนี้ ขออนุญาตซ่อม ซ่อม ซ่อม เรียบร้อย กลับมาใช้งานได้ตามปกติ เมื่อกี้ยืนมองหน้าเลยนะครับ ยืนมองหน้าผมเลยนะครับเมื่อกี้ นี่เป็น generator กับมีเสียงมัน อยู่ตรงไหนไม่รู้มีแต่เสียงได้ยินแต่เสียง
Hello.
ไม่เห็นเรามันเห็นเราเข้าตู้ เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วไปเลยนะ ไป ไปทางนั้นก็ได้ไปทางนั้นก็ได้เราไม่ขัดหรอกแต่อย่ามาหาเรา โอ้โห โอ้โหไม่ไปสักทีไม่ไปสักที แนะนำว่าให้ไปทางซ้ายนะ นั่นไงถูกต้องทำดีมาก เฮ้ย ไปแล้ว ทำดีมากครับ ผมก็จะไปทางนี้แล้วกัน อึ๊บ อึ๊บ โอเคอะยังไม่เสร็จเหรอ เรียบร้อย เหลืออีกหนึ่งอัน generator
โอเค
แล้วก็ต้องดึงห้องนี่ไงพูดยังไม่ทันขาดคำก็เจอแล้ว โอเค โอ้ย ตัว R แล้วก็นี่คันโยก โอเคมันยังไม่มาใช่ไหม งั้นผมไปทางนี้แล้วกัน นี้มีอะไรไหมนะ นี้มีอะไรไหมนะมีห้องให้ผมเปิดไหมนะอ๋อ อะไรอะ อะไรอะอะไรอะ โอ้หูวิ่ง หูวิ่งตรงนี้ตันไม่มี ตู้ไว้ซ่อนด้วย เย่เร็วไปตรงนี้ก่อน ปึ๊บตรงนี้ก็ตันเหรอ ตรงนี้น่าจะเป็นทางออกของเราแล้ว มี ห้องให้ผมพลิกล็อกไหมครับห้องนี้ห้องนี้ ปึ๊บ เสียงใกล้ เห็นเราไหมนะ มันไปทางนี้อ่ะ โอเคโอเคเรา แต่มีคนหายใจอยู่ในนี้ มันหายใจอยู่ในนี้อีกแล้วอ่ะ มาหายใจอะไรตรงนี้โอ้โอ้ โอ้ไปเอาตายด้วยเหรอนี่ อันนี้ก็ตายเหรอ ตอนนี้หรือเปล่านะ อันนี้มันตันนี่ โอ้โห มันเห็นเราแล้วมันเห็นเราแล้วขอตู้ด่วนตู้ เกือบไปแล้วไหมล่ะ บ๊ายบายเกือบไปแล้วไหมล่ะ ไปนู่นแล้วมันไปนู่นแล้ว ไอ้นี่มันไปเอ้า ไหนอ่ะยังไม่เห็นตัวเลยทำไมมันขี้โกงเราแบบนี้ล่ะ ทำไมถึงโกงเราล่ะ ยังไม่ทันเห็นตัวเลยอ่ะตายได้ไงอ่ะ อันนี้ก่อนก็ได้ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค มา ดึงคันโยก รหัสตัว W มันมาไหมเหมือนจะมานะ ตรงนี้ไม่มีที่ซ่อน โอเคมันไม่มามันไม่มา ไม่มี โดนอะไรอีกแล้ว โดนอะไรอีกแล้ว โอ้ย วิ่ง ไอตัวนี้มันยังหายใจลดต้นคอเราอยู่เลย ซ่อนก่อน โอ้ยหนึ่งชีวิตที่เหลืออยู่ ต้องทำยังไงให้รอดวะ ไปเลย ไปที่อื่นน่ะ ห้อง นี้ โอเคเรียบร้อย กว่าไอตัวนั้นมันจะหายไป ไอตัวหายใจลดต้นคอ ทางออกอยู่ไหนเลยเนี่ยทางนี้ นี่ไง ทางออก เอ๊ เหลือ generator อีกหนึ่งอัน อยู่ไหนวะ อยู่ในนี้แหละนี่ไง โอเค เรียบร้อย ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ ตอนนี้มีจอทีวีด้วย เหมือนจะ มีสีน้ำเงิน สีเหลือง สีส้ม รหัสขออนุญาต <laughs> จดแล้วกันนะ ตัวแรกคือตัว R สีน้ำเงินนะครับ ตัวที่2คือสีแดง ตัว C ตัวที่3เป็นสีชมพูคือตัว W นะครับ ตัวที่5คือเอาตัวที่4ล่ะ สีฟ้าเป็นตัว Z ตัวที่5คือตัว J ตัวสุดท้ายคือสีอะไรวะเนี่ย มันคือสีอะไร ขาดตัวอะไรไปวะ ตัว Z A Z นี่แหละ มันมี Z 2ตัว ใส่โค้ดตรงไหน ถูกต้อง เรียบร้อย หาทางออกจากพิซซาเรีย และทางออกมันอยู่ทางไหนวะเนี่ย ไม่ใช่ทางนี้แหละ ไม่ใช่ทางนี้ที่รู้ๆ ทางนี้ก็ไม่น่าใช่โอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วนี่ไงทางออก ไปเร็ว ต้องมาหลอกกันเลย <laughs> อุ๊ย cutscene ไปแล้ว ไปแล้วนะบ๊ายบายโอ้ กำลังจะบ๊ายบายเลย สรุป รอดไหมเนี่ย อุ๊ย map summary ด้วยกว่าจะผ่านเสียหัวใจไปได้2ดวง โอ้หัวใจจะวายเดี๋ยวหัวใจตัวเองด้วยนะเนี่ย <laughs> ก็ได้ใครชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมมากเลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าว่าผมจะมาซ้ำที่นี่หรือไม่หรือว่าผมจะไปที่ไหนนะครับ โอ้ไม่น่าอินเลย ไปแล้วครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
Bye.